ครับสวัสดีครับ เข้าสู่ช่องตาชานนะครับ ยามเช้านะครับ ยามเช้า ยามเช้านะครับอืม นี่ก็ย่าอาซิก็มาถ่าย แล้วก็มีเสือหนูนา ยายสมอนก็มาถ่ายดูนะครับอืม ถ่ายดูนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ก็ อากาศก็ดีนะครับ เย็นดีด้วยเนาะอากาศก็ดีเย็นดีด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วตาก็ทำคลิปทำคลิปคลิปนี้นะครับทำคลิปคลิปนี้ อืม ตายังไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลย ช่วงเช้าตาขึ้นอยู่แต่มันก็ไม่มีคนเพราะว่า มันแต่เช้าเนาะตีสี่ตีห้าตาขึ้นเนาะตาขึ้นไลฟ์ตาขึ้นไลฟ์เมื่อเช้าเนาะอืม ทีนี้ก็ตาก็เลย ตาก็เลยลงไลฟ์นะครับอืม อืม ก็ มีกันแค่นี้นะครับมีกันแค่นี้นะฮะก็เหลือแค่สามสี่ช่องห้าช่องเนาะอืม เหลือ ไอ้เสือ ตาหนูนายายอาทิเนาะแม่พีอ่า แม่พีแล้วก็ อะไร เนาะคนในหมู่บ้านเรานี่แหละอืมที่ยังที่ยังเหลืออืมคนในหมู่บ้านเนาะ อืม ก็คนที่เอ่อ มาข้างนอกก็ตามไปทำงานช่วยลุงช่วยป้าอยู่ที่จำปาดงเนาะอืมเป็นทั้งเป็นทั้งช่างเป็นทั้ง เป็นทั้งยูทูบเบอร์ด้วยเป็นทั้งช่างด้วยนะครับช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่ามัน มันเหมือนเหมือนเราเหมือนเหมือนสร้างบ้านใหม่นะ เหมือนสร้างบ้านใหม่อืมเหมือนสร้างบ้านใหม่เราก็ต้อง เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองอืมอืม แล้วก็ ถ้าจะหาจ้างจ้างช่างมาทำโดยตรงเราก็ อะไรล่ะ เพราะยูทูบเบอร์เราก็เป็นช่างอยู่แล้วเนาะยูทูบเบอร์เราก็เป็นช่างอยู่แล้วก็เลยทำไปถ่ายคลิปไปด้วยอืม อืม สิ่งที่เราทำไม่เป็นก็คือนั่นแหละ องค์ปู่เนาะองค์ปู่บริจิตรนั่นแหละ นั้นก็จำเป็นต้องช่างคนเดิมเนาะก็คือช่างจ่อยช่างคนเดิมนะครับช่างคนเดิมนะครับ มาทำ มาท ให้ให้สวยงามเนาะ อืม ยังไงยังไงก็ เริ่มนะต้องปลูกต้นไม้ต้องปลูกอะไรให้มันให้มันเขียวชอุ่มเนาะให้เป็นเป็นที่ ท่องเที่ยวของ มีแขกมามีเอ่อ เอฟ ซี มา ก็ต้องไปจำปาดงเนาะไปดูถ้าหาก แต่ว่าลุงพลป้าแตนกับตา ก็ต้องไปไปมาๆนะครับกับบ้านกกอกกับบ้านหลังนี้นะ อืม มันมันคือยังตัดขาดไม่ได้นะครับยังคือยังตัดขาดไม่ได้นะครับ ตัดขาดไม่ได้ ก็อย่าง วันนี้หรือพรุ่งนี้เนาะ ป้าลุงเขาก็จะมาจะมาเนาะ จะมาอยู่แล้ว มาเพื่ออะไร มาแล้วก็ไปทอดผ้าป่าอ่าไปทอดผ้าป่าออกจากนั้นก็ ออกจากนั้นก็ พอเสร็จแล้วก็
อ้าวทางนี้ทำอะไรเนี่ย
ไป
รื้อแล้วเหรอครับ อ้าว
ก็ไปศาลมุกดาหารเนาะไปศาลมุกดาหารก็ต้องมาไปไปมามาตลอดนะครับไปไปมาตลอดนะครับอืม
รื้อแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะตลาดน้อยรื้อแล้วนะฮะ พี่ต่อรื้อเองนะฮะ
จะให้ขาดเลยก็ไม่ได้นะครับ
รื้อเองเลยเหรออ๋อรื้อสาย
สายไฟ
อืม
ไฟ
รื้อไฟค่ะ อ๋อ รื้อไฟไว้ใช้
อยู่กับเสือพาไปก่อนก็ยายไปเอาของ
ครับก็
รื้อไฟใช้ ก็ตรงนี้ก็คืนค่ะ ค่ะ ไม่ได้ก็ นาก็เอาของออกหมดแล้ว
พี่ต่อเขาก็ไม่รู้เขา
ก็รอยก
เขาทำอะไรกันเนาะอืม
แค่ไฟ นี้ก็เอาไว้ให้พี่น้อง
ต่อไฟหรือหรือสายไฟก็
เบอร์กกอกแล้วก็พี่น้องชาวบ้านกกอกมานั่งเล่นเนาะ
ก็ไม่รู้ อืม อ้าวงานใครงานก็ทำไป
มาหลบลมหลบลมหลบแดดมานั่งไลฟ์สดกันก็ได้เนาะ
ทำไปนะครับ อืม
จ้าหลบแดดไลฟ์สดก็ได้นึกถึงความหลัง
อืม
อันนี้
เก่า
อันนี้ที่รื้อแผงไฟออกคือมันเป็นเงินของเราบอกเราลงทุนเองเราซื้อเอง
ๆค่ะใช่ใช่เราลง ค่ะเราซื้อเองเราเราลง
อ๋อหมายความว่าทุกคนที่อยู่ตรงตลาดน้อยตรงเนี้ยออกงบเองในการทำในต่อไฟใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ออกงบเองเพราะว่าเราอยากสว่างเนาะ
ออกมาเลยแล้วก็
เราอยากสว่าง
ยายจ่ายไฟก็จ่ายเอง
ค่ะแล้วทีนี้บ้านใครเนี่ยอันนี้ก็มารื้อ
เออรื้อไปหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่ของ
ของใครบ้าง
เหลือแต่พี่ละวัน
เออนั่นห้องน้ำห้องน้ำ
อ่าห้องน้ำห้องน้ำกลาง
เหลือแต่พี่ละวัน
ห้องน้ำอันนั้นก็ห้องน้ำค่ะย่า
ฮะ บ้านพี่รอพี่ลาวัน Channel
บ้านบ้านของพี่เขียวรื้อแล้วนะฮะเหลือแต่ห้องน้ำ
อ๋อ รอวันไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
จะจะจะเอามิเตอร์ไหมนี่
แล้วก็ด้านขวาเป็นของพี่รอมพี่ลา
เอามิเตอร์ไหม
มิเตอร์เหรอทำไมเหรอ
จะขายให้เขาหรือว่าจะเอา
เอาไปไว้เราใช้ที่นู่นแหละเผื่อเรา มีบ้านมีช่องเรา ค่ะ เนาะ
เขายังไม่ได้ดูเขายังไม่ได้ดูไฟมันเลยไม่ใช่เหรอ
เราถ่ายไว้ให้เขาดิ
ไม่ใช่เราก็ถ่ายรูปส่งไปไลน์
ถ่ายรูปเออถ่ายรูปเก็บไว้ให้เขา
อยากได้เสื้อเสื้อหนูนาถ่ายเบอร์ป้าหวังโอ้แม่กันอยากได้เสื้อปีกค้างคาวขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูนาพาไปนะคะ
ถ่ายรูปเก็บไว้
หนูนาไลฟ์ไม่
นั่นแหละถ่ายเลขเอาไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเสือถ่ายให้ก็ได้
เมนเม้นคนอื่นไม่อ่านไลฟ์โอ้หนูนาถ่ายคลิปอยู่ค่ะขออภัยด้วยนะคะพี่แอดพี่ปัดค่ะถ้าถ่ายคลิปอ่านไลฟ์สดมันจะไม่โอเคเนาะ
เดี๋ยวค่อยส่งให้ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้าอ่าเลขสวยนะฮะศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า
ใช่ค่ะแอดปัดนะคะขอบคุณค่ะ
ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานเนาะนะว่าเรา
ไม่ได้ไปจับจองเข้าซื้อสวนคน
ใช้ไฟถึงมิเตอร์นี้นะแต่ก็
ค่ะ
นี่ก็กำลังจะกำลังเอา หม้อ
ไฟไม่ช็อตใช่ไหม
หม้อแปลงออกไปนะครับหม้อแปลงออกไปนะครับเราก็
เอาออกแล้วไม่ช็อต
เราก็ถ่ายนะครับอืม
อ๋อโอเค
ท้ายตอนนี้
ก็ถ่ายนะครับ
ป้าน่าจะท้ายเพื่อน
อ้าวแม่พีทำไมมาแต่
น่าจะไปท้ายเพื่อนนะคะ
มาแต่เช้า
แล้วก็ก็ฝากชมนะคะยูทูบเบอร์บ้านกกอกก็ได้นะคะ
อืม
บ้านก
ครับ
กกอกยังอยู่นะคะ เราต้องเอายอด sub ไว้นะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อป้าไทยบ้านกำลังพุ่งแซงค่ะ
แล้วแล้วคนอื่นนะเขารื้อไปหรือยังอ่ะ
ก็หรือป้าหรือว่าเขาไม่มีไฟมีแม่ดากับพี่เท่านั้นที่มีไฟ
ยัง ของไม่ได้
อ๋อมีแค่สองคนที่มีไฟบ่อ๋อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
แล้ว
ของไม่ได้
หลายๆเด้อค่ะทุก
แล้วจะไปลง
ยังไม่รื้อ
ท่านค่ะ
ที่ไหน
แอปพี่ปั่นแอป
เอาไปที่ไหนจะจะ
อ๋อ
เย็บยิ้มนะ
ไป
นี่นี่นะครับนี่ของแม่ดานะส่วนล็อก
คะ ขอบคุณคุณเอ็นคิวนะคะ
ล็อก
เอาไปใช้ที่อื่น
ล็อกของแม่ถิน
นี่
ครับอ่า
ล็อกของยายยาย
ขอบคุณ
ฮะ
โจ้จะไม่มีไฟนะทุกคนนะมีแค่
ค่ะ คุณแอปเยอ้วนค่ะขอบคุณคุณแอด
หม้อไฟของเรา
อ่า
น้องสมหญิงกีฬาพรนะคะ
นู่นเขาจะรื้อไปแล้ว
ก็ขอบคุณค่ะแอด
จะจะเอาไปจะเอาไปจำปาดง
มาคนเรา
กดชมเหมือนเดิม
อ่าเขา
ไหม
แอปพี่ตู่พัชรพันธ์แย้ม
บอกว่าอันนี้คือเขาลงทุนเอง
อ่า
ยิ้มสวัสดีค่ะน้องหนูนาอย่าเพิ่งไปนะคะ
งบส่วนตัวของเจ้าของเจ้าของร้าน
อืม
จ้า
อ๋อ
หนูนาก็พยายามลื้อ
ครับ
แล้วแล้วเพิงนี่ล่ะ
ยื้อเวลาให้มากที่สุดนะคะให้นานที่สุด
เพลิงนี้เอาไว้เอาไว้ตรงนี้
ตอนนี้ก็
อ่าแต่ก็ไม่มีแสงสว่าง
ก็แบตเตอรี่หมดไลฟ์หมดเนาะหนูนาก็อาจจะขึ้นใหม่นะคะ
ก็อยู่ได้กลางวัน เราก็มาพักมาเล่นมา
อืม
ขึ้นใหม่
คุยกันมา
ต้องขึ้นนี้นะคะของแม่ค่ะ
มาไลฟ์ได้กลางวัน เพลิงยังอยู่เพราะว่าเพลิงเขาเป็น
ไม่ได้มาง่ายๆเด้อขอบคุณค่ะแอปพี่ตู่แอปพี่ปัดนะคะแอปพี่จังเด้อนะคะนะคะ
แต่ว่า
พี่สวนนะคะขอบคุณหลายๆค่ะทุกท่านนะคะ
เป็นของไฟ ไฟไฟ ก็ลงทุนกันเอง
อวยชัยนะคะขอบคุณหัวใจพลังบวกนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะมาก็มาเหมือนเดิมค่ะไปไปมาๆนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเด้อก็ถ่ายคลิปนะคะถ่ายคลิปหนูนาจะไม่อ่านไลฟ์นะคะ
ใช่ไปไปมาๆนะครับ
ก็ขออภัยด้วยนะคะ
พี่ต่อจะไปจำปาดงเมื่อไหร่เอฟ
หนูนาจะขายน้ำทำคลิปอยู่เมืองไทยดีกว่านะ
ซี ถามมา
ไปเมื่อผม
คุณบัตเตอร์ไฟ
ไปเมื่อพอ
ไปเมื่อพร้อม
พี่คอลัมน์ดูยังไง
อืม
นี่ไงก็ต่ออยู่ไปเมื่อพร้อม
ตอนนี้ยังไม่พร้อมยังไม่ไป แหม
พี่ต่อบอกว่าไปเมื่อพอ
ตอบตอบ
ไปถ่าย
ตอบตอบได้ยัง
เดี๋ยวหนูนาไปเอาเบอร์สวัสดีค่ะตา
อันนั้นนะ อืมครับเลยครับ
สองตาเลยนะคะ อยู่
ครับ
ยังกำหนดวันไม่ได้
ตาเหมือนกับตาชาญ ไปถ่ายเบอร์ให้แม่
ครับ
เมื่อพร้อมมาสั่น
ให้แม่กันก่อนนะคะ
แล้วพ่อเหมือนล่ะ พ่อเหมือนล่ะไปเมื่อพร้อมบ่ พ่อเหมือน
หืม
ไปจำปาดงมือไหน
ผมไปแล้วก็เหมือนบอก
เออ
เพราะ
ไปบ่ไปไอ้
บ่
บัตรเกิดบัตรเกิดเมืองนอน
เพราะเพราะ
ตายลุงซื้อดินให้จักทิพได้จักคนยังสิไป
เราอยู่นี่
พ่อพ่อเหมือนเนี่ยอยู่กับตาชาญ
ไปถ่ายแม่สมอน
ถ้าไปก็สิบ่มี
อ่า
ป้าคืนแรกนะนะ
หมองเฮ็ด
ตาชาญ
นอนบ้านไหน
ตื่นมาก็ต้องเห็น
เอาเขาไม่ได้นอนรถแล้ว
มันสิบ่มีบ่อนเฮ็
ต้องเห็นลุงเหมือน
ป้านู้นคืนแรก
ดสวนเฮ็ดกันไป
ต้องต้องเห็นลุงเหมือนนะ
เออ
เออพี่สมรมีบ้านแล้ว
อืม ครับ
เออ
อ้าว
เขาไม่ต้องนอนรถแล้ว
เจ๊หมอนมีบ้านแล้วเหรอ
ยายหมอนมีบ้านแล้ว เขาจะออกจากกกอกมาแล้วแล้วยายหมอนเพิ่งมีบ้าน
เออ
อืม
โอ้ยเป็นตะละโตนหลาย
ตรงข้ามใช่ไหมคนอื่นเขาย้ายออกหมดยายสมรย้ายเข้า
อ่า
เนาะ
อ่า
โอ้โห
ครับก็
แถวนี้แถวนี้ก็สิบ่มั่งบ่บ่เผาให้มั่งง่าย
ครับ
ให้เรื่องมันแล้วจักก่อนจังมั่ง
เขาย้ายกันหมดแล้วยายส
เออ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
มอนย้ายเข้ากกอก
สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มีแต่คนย้ายออกจากกกอกยายสมอนย้ายเข้ากกอก